สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม อ้าวตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับ บุญนำโชคกา มีตัวเลขนะครับสำหรับ ในวันหวยออกพอดีนะครับมื้อนี้ก็วันที่1กันยายน2565นะครับก็คือมื้อเลขออกแล้ว ได้ยินข่าวว่าสีสัญจรว่าสั่น ไปออกอยู่นครนายกนะครับ ไปออกอยู่นครนายก แต่ ในวันเลขออกจังสี่นะครับก็สิมีอยู่ประมาณ 2-3 เจ้านี่ละที่เราให้ตัวเลขวันเลขออกนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ เลขลึกลับวงในนะครับ เลขลึกลับวงในนะครับพี่สาวเพิ่นให้มา สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาตัวเลขของพี่เพิ่นนะครับ เข้า83นะครับเข้า83นะครับ แล้วก็สิมาเบิ่งว่ามื้อนี้ พี่เพิ่นมีแนวทางจังใดมาฝากมาตอนพี่น้อง FC นะครับ มื้อนี้ก็ใส่สีแดงเลยครับ ใส่สีแดงเลย สีแดงคือสีแห่งการรับทรัพย์ว่าซั่น ได้ยินไผเว้าดอก ว่า วันเลขออกนะให้ใส่สีแดงว่าซั่นสิได้รับเงินรับทอง บุญนำโชคเลยจัดเลย ขนาดยังบ่ซื้อดินี่รู้สึกว่าได้รับเงินรับทองแล้วครับ FC ลองไปใส่เบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่คันเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า นะครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหาเสื้อสีแดงใส่ คือมันเป็นสีแห่งการรับเงินรับทองในวันเลขออกนะครับ เอา กสิมาเว้าเรื่อง ตัวเลขนะครับตัวเลขของเลขลึกลับวงในนะครับ ว่ามีอย่างแน่ พี่สาวเพิ่นก็ให้มานะครับงวดนี้จัดมาให้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้จัดมาให้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ขอบอกไว้ก่อนว่า พี่เพิ่นเกินมาบอกว่า คันเลขสัญจรนะ มันเป็นจังไดดอกว่าซั่น คันเลขสัญจร มันเป็นบ่นิ่ง พี่เพิ่นว่านะ ไปสัญจรยามใดเป็นยามนั้น บ่นิ่งว่าซั่น บุญนำโชคก็คิดว่าจังซั่น คันนิ่งนี่ปั๊บก็คือสิออกอยู่ในกล่องสลาก นี่คือการบ่นิ่งเลยออกมา สัญจรมาข้างนอก ชีพจรลงเท้านะครับชีพจรลงเท้าเลย พากันออกมาอันนี้ออกรางวัลอยู่จังหวัดนครนายก คุณพ่อคุณแม่ เอาเว้าหลายกระยายห้างบุญนำโชค สิอ่านให้ฟังชัดๆก่อนนะครับสิอ่านให้ฟังชัดๆก่อนว่า มีโตใดแน่ที่พี่สาวเพิ่นให้มานะครับสำหรับเลขลึกลับวงในประจำงวดวันที่1กันยายน2565งวดที่ผ่านมาคือเข้านะครับ83ว่าไปที่เลขบนก่อนนะครับว่าไปที่เลขบนก่อน บนพี่เขาให้เน้นไปที่ วิ่ง9ครับ วิ่งไปที่9ครับ FC ครับ จับคู่มา3หางนะครับจับคู่มา3หาง92 93แล้วก็94ครับ นั่น92 93แล้วก็94ครับ FC ครับ ก็ชัดเจน ส่วนโตเน้นบนของพี่เพิ่นนะครับโตเน้นบนนะ ที่เอาเก้ามาจับนี่ คือ92นะครับ FC ครับ เอาว่า ถามว่าเน้นกับความหมายตัวที่พี่เพิ่นมักกันละ ตัวที่พี่เพิ่นมักหลายนั่นละ คือ92นะครับผม แล้วก็มาเบิ่งไปที่เลขล่างนะครับ เลขล่างพี่เพิ่นให้วิ่งมา ไผอยากมักเมื่อยมักแลนอยากไปวิ่งก็คือ วิ่งไปที่6นะครับผม ได้ยินบ่ผิดครับ ที่ว่าเบื้องนึงเนี่ย บ่แม่นหาแน่นอนวิ่งไปที่6นะครับ จับคู่มา3หาง ก็คือ60 61 62ครับ60 61 62นะครับในส่วนเลขกลางนะครับที่พี่เพิ่นให้มา โตที่เพิ่นมักนะครับ โตที่เพิ่นมัก สำหรับเลขกลางคือ62นะครับ FC ครับ62บาทนี้ นะครับมามองไปเบิ่งไปตัวเลขมองตัวเลข ตอนนี้บุญนำโชคบ่รู้ว่าสิซื้อได้บ่นะครับ หมายถึงคำว่าจะซื้อได้ไหมนี่หมายถึงว่า เลขอันงวดนี้นะครับหลายแห้งครับ FC ครับ หลายคักหลายเนี่ยบุญนำโชคเสียใจแต่เมื่อเช้านี่ครับ ยังบ่เศร้าอยู่ตอนนี้ รู้สึกเสียใจกับเลขอันมากๆครับ เพราะว่าเยอะจริงๆ ไม่รู้จะอั้นทำไม บุญนำโชคบอกแล้วคือบ่ขึ้นป้ายขายแต่เลขไม่ออกว่าสั่น เลขที่ออก ไม่ขายว่าสั่น เป็นหยังค่อยเป็นจังสั่นเฮ้ยบัดนี้ FC ครับ อุตส่าห์เตรียม อันนี้ไว้แล้วดิเตรียมตัวไว้แล้ว ว่าสิเอาเลขนี่ไปจับไปใส่ตัวใดแน่นะ เลขในใจนี่ แล้วเลขที่มีจับคู่อยู่แล้วนี่ เสียไปล่องมาสั่นเถอะ เอาไปเอามาอันเบิดครับคุณพ่อคุณแม่ เลข100ตัวอันไป99ตัวเนาะเหลืออยู่ตัวเดียวคือตัวว่าถึกนั่นแหละขายอยู่ โอ้ แต่บางที่ก็ซื้อได้นั่นแหละคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ บางที่บางมองก็ได้อยู่ได้เครื่องนึงแน่ได้50 บาท60 บาท30 บาทเนี่ย เอาเดี๋ยวบุญนำโชคจะโชว์ตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง นี่ เลขลึกลับวงในนะครับพี่สาวที่เพิ่นให้มานะครับ นี่ บนวิ่งไปที่9นะครับบนวิ่งไปที่9จับคู่มา3หางก็คือ92 93 94โตมักโตเน้นเพิ่นก็คือ92บนนี้จะบ่แน่ใจนาสีอั้นไปเรียบร้อยแล้ว มาในล่างบัดนี้ครับ ล่างวิ่ง6สั่น ล่างวิ่งไปที่6จับคู่มา60 61 62โตมักนะครับของพี่เพิ่นก็คือ62คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ แต่บุญนำโชคคิดว่ามันอันแล้วล่ะ แต่เลข2ตัวนี่6 2 7 2 9 2 8 2นั่นนี่ก็คือสิ อันนี้แหละซื้อยากบุญนำโชคว่าซื้อยากครับ เมีย น้ำเหล็กครับคุณพ่อคุณแม่อันหลายบท เตรียมใจไว้แล้ว ว่าสิ วางแผนไว้แล้วดิ นะว่าสิเฮ็ดจังใดนะงวด สิจับตัวนั่นใส่ตัวนี้สิจับตัวนี้ใส่ตัวนั่น เอาไปเอามา อันเบิด ก็ดีคือกันล่ะครับดีคือกันล่ะคันซื้อบ่ได้ก็ ถ้ามันบ่เข้าเนาะถ้ามันบ่เข้าก็สิได้เงินก็สิได้บ่ต้องเสียอยู่คือเก่าครับ FC ครับ เอาตัวเลขนี่ก็ บ่ว่าสิเป็นบนเป็นล่างนะครับ ที่พี่เพิ่นให้มาคุณพ่อคุณแม่ก็ ลองเบิ่งนะครับถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านก่อนนะครับ เพิ่นก็บ่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่ามันสิออกตัวใดแต่พี่เพิ่นให้มาเป็นแนวทาง นะครับเพื่อสนใจ ไอ้ถามว่างามบ่ตัวเลขนี่ งามแห้งล่ะ92บน62ล่างนี่ งามจนซื้อยากล่ะครับ จังใดสิไปถามเซียนซองอยู่บุญนำโชคยังบ่ได้คุยกับเซียนซองอยู่มื้อนี้ ว่าเราได้ จับได้หาไว้ไปตัวที่เรามัก ซื้อได้บ่ล่ะ จากเราไปใส่ดอก แต่เศร้าๆคุณ อ้าวก็ชัดเจนนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับก็ชัดเจนสำหรับตัวเลขของพี่สาวครับ เลขลึกลับวงในเนาะ ที่พี่เพิ่นให้มานี่กา คุณพ่อคุณแม่ก็ลอง พิจารณาเบิ่งดีๆก่อนครับก่อนสิตัดสินใจลงทุนนะครับผม มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วล่ะ เนาะคุณพ่อคุณแม่มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วล่ะว่ามันสิเข้าบ่ คันซื้อบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับคุณพ่อคุณแม่เอาไว้รุ่นเนาะเอาไว้รุ่นเล่นๆรุ่นม่วนๆก็ได้ สำหรับตัวเลขที่พี่เพิ่นให้มา เอ้า กามื้อนี้บุญนำโชคก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องนะครับที่ติด ซื้อตัวเลขไว้แล้วนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับรับทรัพย์รับเงินรับทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ หันไปทางใดก็มีแต่เงินหันไปทางใดก็มีแต่ทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าไหลเข่าเต็มเฮียนนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ